สวัสดีค่ะ ดิฉันวีเจกุ๊กไก่นะคะ จากวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุพรรณภูมินะคะ วันนี้นะคะเราพาท่านผู้ชมมาที่หน่วยบริการชุมชนแรงงานนอกระบบตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เราจะมาพูดคุยกับกลุ่มแรงงานนอกระบบนะคะ ในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้คุณพี่แนะนำตัวเองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรศรีจันทร์ค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณธนพรศรีจันทร์นะคะ จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์
ค่ะ ทำวุ้นผลไม้แปรรูปนะคะ
วุ้นผลไม้แปรรูปนะคะดูหน้าตา
ใช่ค่ะจะเป็น
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ คือเราจะทำผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นพวกกล้วยตาก เผือก ฟักทอง ตามฤดูกาลที่ผลไม้มี เพื่อลดต้นทุน ถ้าเกิดเราไปซื้อเนี่ยมันก็จะแพง เราก็จะใช้ที่มีอยู่ในชุมชนค่ะ เพราะว่าถ้า
ก็คือเรานำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
มาใช้
ใช่ เพราะว่าถ้าอย่างแถวบ้านเราเนี่ยมะม่วงเยอะ
ค่ะ
ราคาตกค่ะ เนาะเราก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมเรื่องขนมวุ้นเนี่ย แล้วมันก็จะทำให้มีราคาขึ้นมาในด้านการนะคะกล่องละ
โหอย่างนี้เราจำหน่ายกล่องละเท่าไหร่คะ
กล่องละ25 บาทค่ะ
กล่องละ25 บาทนะคะ ดูหน้าตาก็จะมีสีสันสวยงามมากนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นวุ้นกะทิ
ค่ะ
วุ้นตัววุ้นกะทิ แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นมะม่วง แล้วก็จะมีลูกเกดอบแห้งค่ะ
ก็คือใส่ผลไม้เข้าไปในตัววุ้น
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวุ้น แล้วก็ทำให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะจะแปลกหน่อย
ค่ะ ดูแปลกใหม่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขายกล่องละ25 บาท
ค่ะ
นะคะ เล่าถึงการทำตรงนี้นิดหนึ่งมีช่องทางการจัดจำหน่ายยังไงคะวุ้นเนี่ยเพราะว่าวุ้นเนี่ยมันเป็นของที่ว่าเราจะเก็บไว้ไม่ได้นานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้ว
ค่ะ
ตลาดก็มีเยอะมาก
ค่ะ
ในตัววุ้นนะคะ แต่คราวเนี้ยอย่างเงี้ยคือ ตอนแรกเราก็ทำเป็นวุ้นกะทิทั่วไป เสร็จแล้วก็ มาเจอแบบในการลักษณะที่เรากินอย่างแกงบวชฟักทองมันจะมีรสชาติที่แปลก อร่อยอีกอย่างหนึ่งก็เลยลองมาทำเป็น ใส่เข้าไปในวุ้นในการปรับสูตรนิดหน่อยเพื่อที่จะให้มันละมุนแล้วก็ให้เข้ารสชาติมันลงตัวค่ะ
ค่ะ
ก็คราวนี้ ต้องบอกว่าเวลาทำ ผลไม้แต่ละอย่างก็จะต้องปรับสูตรออกไปอีก เพราะให้เพื่อที่จะให้มันเข้ากับผลไม้แต่ละชนิด ให้รสชาติมันออกมาเป็นเอกลักษณ์
อืม
จะ ถ้าเกิดว่าเราใช้สูตรเดิมซ้ำๆรสชาติจะ ไม่น่ากินค่ะ
อืม อันนี้ก็คือเราก็นำเสนอเพื่อให้เป็นทางเลือกของสำหรับผู้ที่ชอบทาน
ค่ะใช่ค่ะ
วุ้นนะคะก็จะมีวุ้นเป็นผลไม้
ใช่ค่ะ
นะคะในเอาผลไม้ที่เป็นพื้นบ้านของเราอย่างกับมะม่วงนะคะตอนนี้ก็คือผลผลิตเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ เยอะค่ะตอนนี้
เราก็นำมาแปรรูปเป็นวุ้นนะคะอย่างให้ท่านได้ดูนะคะ
ค่ะ ช่องทางการจำหน่ายนะคะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ย
อ่า
โดยมากแล้วอ่ะจะเป็นออเดอร์ที่เข้ามาแล้วเราค่อยทำเราจะไม่ค่อยทำวางขายเพราะว่า คือก็อย่างที่รู้กันวุ้นกะทิเขาจะเสียง่าย
อืมค่ะ
ถ้าเราทำวางขายเนี่ยเราจะการันตีว่า เขาจะอยู่ได้3 วัน 5 วันอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีออเดอร์ก็เข้ามาเนี่ยเราทำตามออเดอร์เนี่ยเราจะได้ของใหม่ของสดทุกครั้งที่เรายื่นให้ลูกค้าค่ะ
อืม ค่ะ
ที่เราส่งมอบ
เวลาที่เราจะรับออเดอร์จากลูกค้าเนี่ยคือมีช่องทางยังไงให้ลูกค้าได้เห็นรูปแบบของเรายังไงอะคะเขาจะได้รู้ว่าโอ๊ยวุ้นเราหน้าตาแบบเนี้ยนะ
ก็จะเป็นทางช่องทางทางเฟซบุ๊กออนไลน์ค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อทั้งเฟซบุ๊กทั้งออนไลน์สมมุติว่าลูกค้าสนใจอยากจะสั่งวุ้นเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่เพจ
ใช่
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะที่อยากจะได้วุ้นที่มีคุณภาพดีๆแบบนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็เป็นผลไม้ท้องถิ่นบ้านเรานะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในเพจขนมไทยบ้านเรานะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อให้นะคะด้านล่างตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะให้ทาง
ค่ะ
กลุ่มของคุณพี่นะคะชุมชนก็จะได้ มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์ออกไปจัดจำหน่ายเพื่อเป็นการช่วยให้พี่น้องชุมชนของเรานะคะอยู่ได้ค่ะก็
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์กับสังคมด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เราจะมาพูดคุยกับคุณพี่นะคะในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์นะคะของชุมชนจัดจำหน่ายค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อนางอัมพวันโบกคำค่ะ
ค่ะคุณพี่วันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่จะนำเสนอนั่นก็คือตัวนี้
เป็นจักสานเส้นพลาสติกค่ะ เป็น เป็นกระเป๋าเป็นรูปแบบเยอะค่ะมีเป็นร้อย
ก็คือเป็นรูปแบบของ ผลิตภัณฑ์จักสานซึ่งทำมาจากเส้นพลาสติกนะคะก็เป็นรูปแบบที่ทันสมัยมากๆเลยนะคะต้องถามว่าคุณพี่มีการไปเรียนรู้เรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มายังไงบ้างอะคะ
ๆใช่ค่ะ เส้นพลาสติกค่ะ ค่ะ ค่ะ เริ่มเดิมทีเลยก็นี่ค่ะ เป็นผู้มาประสานงาน
ชักชวน
ค่ะ
ชักชวนไปเรียนกับแรงงานนอกระบบเนาะตอนนั้นยังเป็นแรงงานนอกระบบธรรมดาอยู่
ค่ะ
ไปเรียนมา2 วันค่ะจบมาแล้วก็ได้มาต่อยอดตรงนี้มาค่ะ
อ๋อก็คือเราก็ไปเรียนมาจากแรงงาน
ใช่ค่ะก็มีเวท
นอกระบบแล้วเราก็นำความรู้ที่เราได้มาตรงนี้มาส่งเสริมให้กับ
มาค่ะ
พี่น้องในชุมชนได้ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นว่ามีหลากหลายลวดลายเลยนะคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าที่นี่เขาจะมีลายที่แบบโดดเด่นแล้วก็แปลกตา
ค่ะมี ค่ะ
กว่าหลายๆที่นะคะ
ค่ะ เราคิดค้นลายขึ้นมาเลยค่ะตามความคิด
แล้วรูปแบบลายนี่คือคิดขึ้นเองหรือว่ายังไงคะ
เราก็ดูตามรูปแบบในเพจบ้างในตามโซเชียลนะคะแล้วเราก็เอามาปรับมาคิดที่จะทำเองโดยที่เราไม่ได้มีการแบบไปเรียนรู้ตรงนั้นมาเลยแต่ดูรูปค่ะ
ก็คือคิดรูปแบบขึ้นมาเองราคาประมาณเท่าไหร่คะถ้าขนาดนี้
ขนาด อันนี้อยู่ใน169 บาทค่ะ
ราคาอยู่ที่160กว่าบาทก็ไม่แพงนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าแบบว่าไม่มีลวดลายอย่างนี้ก็จะอยู่แค่120เองค่ะ ถ้าไม่ได้ใส่ลวดลายแบบนี้นะคะอันนี้ใส่ลวดลายนี้เท่ากับทำเป็น2 ใบเลยด้วยซ้ำไปในการทำค่ะ
ค่ะใครที่สนใจนะคะชอบในเรื่องของเครื่องจักสานที่ทำมาจากพลาสติกเป็นการลดโลกร้อนด้วยเราไม่ได้
ใช้ได้นานค่ะ
เอาใช้ถุงพลาสติกสามารถที่จะ เอาไปตลาดหรือว่าเอาไปใส่ของได้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังนิยมฮิตมากๆในตัวนี้ให้คุณพี่อธิบาย <laughs> ค่ะ
นี่ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะก็เป็นที่ใส่แก้วเยติอะค่ะ
ค่ะ
เดิมทีก็จะเป็นการถักโครเชต์เป็นผ้าทีนี้เราก็ลองคิดเอามาใช้แบบเส้นพลาสติกแล้วมันจะมีความคงทนแข็งแรงทำความสะอาดได้ง่ายโดยที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายแค่เอาน้ำฉีดล้างฝุ่นล้างอะไรออกแค่นั้นเองค่ะ
ก็ดูแลทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะอย่างนี้
ใช่ ง่ายค่ะ อันนี้100 บาทค่ะ
ค่ะและในอนาคตข้างหน้านะคะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานจากเส้นพลาสติกนี้นะคะ
ค่ะ
เราเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีนะคะภายใต้การดูแลของ วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุพรรณภูมิเนี่ยจะได้มีการนำไปจัดจำหน่ายให้กับท่านที่ชื่นชอบ ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ ของชุมชนติดต่อโดยตรงยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตบอกเบอร์ประชาสัมพันธ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ได้เล่ามาในหน่วยบริการชุมชนแรงงานนอกระบบตำบลไร่รถของเรา เบอร์โทรที่ติดต่อเอาเบอร์โทรของดาวเลยนะคะ ประธานหน่วยบริการชุมชน 090 952 5763 ค่ะ
ค่ะ เราก็จะขึ้นให้ท่านนะคะด้านล่างตรงนี้นะคะท่านสามารถที่จะโทรมาติดต่อโดยตรงเลยนะคะที่ท่านผู้ใหญ่ดาวค่ะวันนี้นะคะ ทางรายการ จากวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมินะคะต้องกราบขอบคุณนะคะ กลุ่ม ชุมชนแรงงานนอกระบบนะคะตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ